สวัสดีจ้าพี่น้องช่องราตรีอีสานยูเคเด้อจ้าพาเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง มีแนวเซอร์ไพรส์หมู่เจ้าตั้งแต่ต้นคลิปเลย จับตามองดีๆเด้อจ้า พร้อมแล้วไป หลับตาแป๊บหนึ่งจ้าเอ๋พี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่ส่ำจานเด้อจ้า ดอกใหญ่ส่ำจาน มีอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่อีกดอกหนึ่งจ้าโอ้โหใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องโอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เฮือนเด้อจ้าเด้อสิไปเปรียบเทียบกับอันกับจานกินข้าวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ป่านี่บ่มีเห็ดหลายเด้อจ้ะย่างไปย่างมาก็บ่มีเห็ดอิหยังสิเอามาอ้าง มีแต่เห็ดเดิมๆก็เลยได้เห็ดร่มนี่ล่ะมาได้มาแค่สองดอกเด้อพี่น้อง ดอกดอกน้อยๆสุดมันเน่าไหมจ้ะสิมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งว่าใหญ่กับจานส่ำใดหมู่เจ้าเหลียวเห็นจานบ่จ้ะใหญ่กว่าจานเนาะเอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่สะอ่อนแฮงเดี๋ยวสิหงายหน้าขึ้นมาเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแน่จ้ะพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่แล้วก็ได้ดอกนี่มาจ้ะนี่ดอกนี่ก็บ่ได้ขาคือกันขาเน่าได้มาแต่หัว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะพี่น้องข่อยก็สิย่างไฟตำแจ่วกินจ้ะดอกแรกที่เคยเก็บมานั่นเอาย่างไฟซิมเบิ่งแล้ว หวานดีแซ่บแต่งวดนี้สิย่างตำแจ่วเด้อจ้ะป่านี่บ่มีเห็ดพี่น้องเอ้ยได้มาแค่สองดอกละมื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะขอบพระคุณหลายๆที่ตามช่องราตรีอีสานยูเคให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเลาะอีกป่าหนึ่งบ่รู้ว่าสิพ้ออีหยังเนาะจ้ะเนาะจังมาตามมาเบิ่งมาลุ้นกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า